สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ เป็น Podcast นะครับสมุนไพรแห้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า สะค้านนะครับ สะค้านเนี่ย เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีการใช้งาน หลากหลายนะครับมีอยู่ในทั้งยาสามัญประจำบ้านอยู่ทั้งใน พิกัดยาในคณะเภสัชนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเด็ดที่ นะครับ มีการกล่าวอ้างกันอย่างแพร่หลายนะครับ ก็เถาสะค้านนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นชิ้นมานะครับคือหั่นมาแล้วนะ เขาก็จะมีลักษณะเด่นๆของเขานะเนี่ยตัวเนี้ย เห็นแฉกๆไหมครับเนี่ยครับ เขาก็จะมีลักษณะที่เวลาตัดขวางเนี่ย มันเหมือนแบบ จะมีตัว ลักษณะของ ตรงกลาง แกนนะครับก็เหมือนจะเป็นแฉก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 เป็นรัศมี เป็นรัศมีออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะ ของตัวสะค้านนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากเปลือกนะครับเปลือกเขาก็จะแบบเหมือนยุ่ย เอ่อ เหมือนไม่ตึงครับมันก็จะย่นๆนะครับเนี่ยครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับก็จะมีลักษณะ เป็นแฉกแฉกแฉกเหมือนกันนะเห็นไหมครับ เป็นแฉกแฉกแฉกตรงกลางถ้า ดูแนวตัดนี้นะครับถ้าดูตรงๆเนี่ย ก็ ก็ค่อนข้างเอ่อเหมือนก็เป็นแฉกตัดขวางเหมือนกันนะครับอันนี้ ก็ลักษณะของแฉกตัดขวางเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของ สะค้านนะครับเถาสะค้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเด่นของเขานะครับ ที่เห็นเนี่ยก็จะสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีขอบ เปลือกด้านนอกสีเข้มหน่อย นะครับแล้วก็ลักษณะการแตกเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับมันก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับก็จะจัดอยู่ในเภสัชวัตถุชนิดพืชวัตถุนะครับแล้วก็ เป็นพืชจำพวกจำพวกเถานะ ถ้าใครอยากจะเห็นต้นใหญ่ๆนะเถาใหญ่ๆเนี่ยที่ คณะเภสัชจุฬานะอยู่ฝั่งตรงข้ามบนคลองเนี่ย เขาก็จะมีต้นหนึ่งนะต้นใหญ่เลยเอาไว้ให้ นิสิตเภสัชเนี่ยได้ไปเรียนรู้กันตรงนั้นนะครับก็ ถ้าคนทั่วไปก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองแวะเข้าไปดูนะเขามีป้ายด้วย ป้ายบอกตัวสมุนไพรด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นเถาใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีใบมีอะไรให้เห็นลักษณะเฉพาะนะครับ ในส่วนของส่วนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเถานะที่เราตัดมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ รสยาเนี่ยจะเป็นรสเผ็ดร้อนเหมือนกันนะครับ เป็นรสเผ็ดร้อนคราวนี้มาดูสรรพคุณนะพอมันเผ็ดร้อนเนี่ย เขาก็จะ แก้ลมอันมันเกิดจากกองธาตุนะครับจะเป็นกองธาตุสมุฏฐานนะครับขับลมในลำไส้แก้จุกเสียด แก้ธาตุพิการนะครับแล้วก็ แก้ธาตุพิการเนี่ยก็คือมีการบำรุงธาตุด้วยนะทำให้ ผายลมนะทำให้ผายลมจะได้ไม่จุกเสียดแน่นท้องนะ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของพิกัดยานะครับก็จะอยู่ใน ตรีสารนะครับ อยู่ในตรีสารแล้วก็ อันที่สองเนี่ยก็อยู่ใน ตรีวาตผลนะครับ ตรีวาตผลวงเล็บลูกนะก็จะเป็นลูก ต่างๆนะครับสามชนิด แล้วก็อยู่ในแน่นอนนะครับเบญจกูลนะครับ อยู่ในเบญจกูลเนี่ย ถามว่าเอ๊ะเราฤาษีท่านไหนนะครับ ในส่วนของ เถาสะค้านนะครับเนี่ยจะอยู่ ประจำธาตุลมนะครับเห็นไหมผายลมนะฮะสะค้านผายลมนะครับจำ ได้เลยสะค้านผายลมนะครับจะเรื่องของ จะเป็นประจำธาตุลมนะครับหรือว่าวายโยธาตุนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของฤาษี บุพเทวานะครับ บุพเทวา บริโภคเถาสะค้านเชื่อว่า อาจจะอาอาอาจระงับเสมหะ และวายโยนะครับอันนี้ก็ เป็น ประจำนะครับเป็นประจำธาตุธาตุอะไรนะธาตุลมนะสะค้านผายลม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสะค้านนะครับแล้วก็สรรพคุณ วันนี้ที่ใช้กันนะครับก็อยู่ในไหนได้บ้างนะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับก็คือยาหอมนวโกฏนะครับ ยาหอมนวโกฏเนี่ยจะใช้เถาสะค้านสามส่วนนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในยาประสาการพลูนะครับสองส่วนอ่า แล้วก็จะมีในส่วนของยามันทธาตุนะครับหนึ่งส่วน แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นยาหอมอินทจักรนะครับ เราก็จะใช้หนึ่งส่วนนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะของนะครับ สะค้านนะครับก็อย่างที่บอกนะครับนี่ครับลักษณะเด่นของเขานะครับก็จะเห็นเป็นแฉกแฉกแฉก แบบนี้นะครับเป็นแฉกแฉกแบบนี้ รสเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็ เกี่ยวข้องกับ การ อาการจุกเสียดนะครับ ขับลมในลำไส้แก้จุกเสียดอ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของเขานะครับก็ สำหรับสะค้านในวันนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ สำหรับสมุนไพรในตัวที่สามนะครับ สะค้านนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ